สวัสดีครับทุกท่านครับ วันนี้ก็มาที่ อุทยานแห่งชาติภูลังกานะครับ ด้านฝั่ง อำเภอบึงโขงหลงนะครับ ส่วน ที่ทำการอุทยานแห่งชาติภูลังกา ก็ตั้งอยู่ตำบลไผ่ล้อมอำเภอบ้านแพงจังหวัดนครพนม แต่อยู่ฝั่งโน้นนะครับ แต่จะจะพามาทางอำเภอ บึงโขงหลงนะครับอำเภอบึงโขงหลงอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ที่อำเภอบึงโขงหลง อุทยานแห่งชาติภูลังกานะครับ ก็จะมี สถานที่ท่องเที่ยวมากมายนะครับ มีวัดหลายหลายวัดนะครับ มีน้ำตกนะครับ พวกน้ำตก ตาด วิมานทิพย์พวกนี้นะครับ อุทยานแห่งชาติภูลังกา น้ำตกตาดกินนรี น้ำตกอ่างมโนราพวกนี้นะครับ ก็จะมี วัดถ้ำคล้องนะครับ และก็จะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ เพิ่งค้นพบใหม่ ที่สำคัญก็คือถ้ำนาคานะครับ ก็เป็นเรื่องของความเชื่อความศรัทธา ที่ผูกพันกับชีวิตของคนไทยมาอย่างยาวนาน และแน่นแฟ้นมากนะครับ โดยเฉพาะในภาคอีสานก็จะมีสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ ซึ่งเกี่ยวข้องกับพญานาคอยู่มากมายนะครับ และหนึ่งในนั้นก็คือ ถ้ำนาคาบึงกาฬนะครับ ภายในถ้ำก็จะพบหินที่มีรูปร่างคล้าย ลำตัวของพญานาค ซึ่งถ้ามองไปคล้ายๆกับเกล็ดของงูขนาดใหญ่ และปกคลุมไปด้วย มอสสีเขียวดูสวยงาม แต่ก็น่าพิศวงด้วยเช่นกันนะครับ นอกจากนี้ก็ยังมีการพบหินที่มีลักษณะ เหมือนเป็นส่วนหัวของงูยักษ์ในบริเวณที่ไม่ไกลกันมากนักนะครับ ใน ตัวถ้ำอีกด้วยนะครับสำหรับถ้ำนาคา ส่วนตำนานพญานาคในถ้ำนี้ ชาวบ้านก็มีความเชื่อว่า ถ้ำพญานาคก็คือ พญานาคหรืองูยักษ์ที่ถูกสาปให้กลายเป็นหินนั่นเอง ด้วยสาเหตุที่ว่า บริวารของพญานาคผู้ครองเมืองบาดาลไปมีสัมพันธ์สวัสดิ์กับมนุษย์ และเมืองบาดาลที่พญานาคและบริวารอยู่อาศัยก็คือ บึงโขงหลงในจังหวัดบึงกาฬนะครับ ก็เกี่ยวข้องกับ ตำนานของ ปู่อือลือนะครับ สำหรับตำนานของปู่อือลือนะครับ เรื่องราวตำนานของปู่อือลือ เป็นความเชื่อของชาวบึงโขงหลงที่ว่า บึงโขงหลงในอดีตก็เคยเป็นเมือง รัตภานคร มีพระเจ้าอือลือเป็นพระราชา นางแก้วกัลยาเป็นมเหสี และมีพระธิดาก็คือนางเขียวคำ ต่อมานางเขียวคำก็ได้ อภิเษกสมรสกับพระเจ้าสามพันตา ให้กำเนิดโอรสชื่อว่าเจ้าชายฟ้าหุ่งนะครับ ขณะประสูติ ได้เกิดปาฏิหาริย์ก็คือฟ้าสว่างไสว ลักษณะคล้ายตอนฟ้ารุ่งนะครับ เจ้าชายฟ้าหุ่ง เป็น ผู้ที่มีรูปร่างสมบัติเฉลียวฉลาดรอบรู้ คุณสมบัติเจ้าชายเลื่องลือไปไกลถึงเมืองบาดาล ทำให้ นาครินทราณีนะครับ พระธิดาของพญานาคราชแห่งเมืองบาดาล จำแลงแปลงกายมาเป็นมนุษย์ และจัดงานอภิเษกสมรสกับเจ้าชายฟ้าหุ่ง เป็นเวลาเจ็ดวันเจ็ดคืนนะครับ โดยมีการมอบเครื่องราชกุฏภัณฑ์ของพญานาคราช ซึ่งเป็นของมีค่าประจำตระกูลให้แก่พญาอือลือราชา เพื่อเป็นแสดงพันธไมตรีต่อกัน ทั้งคู่อยู่กินร่วมกันได้สามปี แต่ไม่สามารถมีผู้สืบเชื้อสายได้ เพราะธาตุมนุษย์กับนาคต่างกัน เจ้าหญิงนาครินทรานีนะครับ เจ้าหญิงนาครินทรานีมีความโศกเศร้า จึงล้มป่วยในเวลาต่อมา ทำให้ฤทธิ์ มนต์ เริ่มเสื่อมคลาย ร่างกายมนุษย์เริ่มกลายเป็นนาคตามเดิม นางสนม มาพบเข้า ข่าวจึงกระจายไปทั่วเมือง รัตภานคร พระเจ้าอือรือราชาไม่พอใจก็จึงได้ขับไล่เจ้าหญิง นาครินทรานีกลับไปเมืองบาดาล โดยแจ้งให้พญานาคราชมารับตัวที่ กลับไปนะครับ ก่อนกลับ พญานาคราชก็ได้ทวงเครื่องราช กุฏภัณฑ์ของตระกูลคืน แต่พระเจ้าอือลือราชาไม่สามารถ นำคืนมาได้นะครับ เนื่องจากนำไปแปรสภาพปะปนกับสมบัติของ รัตนภานครเสียแล้ว พญานาคราชกริ้วมากก็จึงประกาศจะทำลายเมืองรัตนา ภานครให้สิ้น และกลับมาพร้อมกับไพร่พลเพื่อมาถล่มเมืองรัตนภานครในช่วงกลางดึก ด้วยฤทธิ์ของนาคราชจึงทำให้ไม่มีใครรอดพ้นจากการทำลายล้างในครั้งนี้ เมืองรัตภานครถูกปกคลุมไปด้วย น้ำเหลือไว้เพียงสามเกาะ ซึ่งเป็นที่ตั้งของวัดทั้งสามวัดก็ได้แก่ วัดดอนแก้วนะครับ หรือว่าวัดแก้วฟ้า ก็วัดดอนโพ หรือว่าวัดโพธิสัตว์ และก็วัดดอนสวรรค์ หรือว่าวัดแดนสวรรค์นะครับ เมื่อนาง นาครินทรานีทราบข่าวด้วยความรักที่มีต่อเจ้าชายฟ้าหุ่ง นางจึงหนีออกจากเมืองบาดาลออกตามหาศพของเจ้าชายฟ้าหุ่งไปจนถึงแม่น้ำสงคราม เชื่อกันว่าในการค้นหาครั้งนั้นทำให้เกิด ทางน้ำยาวชื่อว่าห้วยน้ำเมาหรือว่าหูเมา แต่ค้นหาเท่าไรก็ไม่พบนางจึงกลับไปเมืองบาดาลในที่สุด ส่วนถ้ำนาคาวิกฤตหินพญานาค ตำนานเล่าขานเมืองลับแลแห่งบึงโขงหลง นอกจากนี้ถ้ำนาคาก็ยังเป็นอีกสถานที่ท่องเที่ยวที่อยู่ในพื้นที่ใกล้เคียงกันกับตำหนักองค์เจ้าปู่สุริยวงศ์ชัยนาคราชาหรือว่าปู่อือลือเพราะตั้งอยู่ใน อำเภอบึงโขงหลงเช่นเดียวกันเป็นสถานที่ที่ เพิ่งค้นพบขึ้นมาใหม่อยู่ในอุทยานแห่งชาติภูลังกาเป็นถ้ำที่มีหินลวดลายเหมือนเกล็ดพญานาค ซึ่งก็เชื่อว่าเป็นพญานาคถูกสาปให้เป็นหินโดยมีทั้งส่วนหัว และลำตัวอยู่ภายในถ้ำ และส่วนหัวซึ่งเป็น ส่วนที่เพิ่งค้นพบในไม่นานมานี้อยู่ภายนอกถ้ำ โดยในตอนแรกผู้คนเข้าใจว่าหินส่วนหัวอยู่ในพื้นที่ของสปป.ลาวในบริเวณใกล้ๆยังพบ ป่าบางบท ซึ่งชาวบ้านเชื่อว่าเป็นประตูมิติสู่โลกคู่ขนานทั้งยังเชื่อว่าถ้ำและป่าแห่งนี้คือเมืองลับแล บ้างก็ว่าเคยมีคนหายตัวไปเข้าไปแล้วก็หายไปเลยแล้วกลับออกมาไม่ได้บ้างก็เล่าว่าเป็นเมืองลับแลที่มีแต่ผู้หญิงอาศัยอยู่ นะครับสำหรับถ้ำนาคาเมืองลับแล ป่าบึงโขงหลงเป็นสถานที่ลึกลับนะครับก็ขอขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมรับฟังสวัสดีครับ